โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาอัปเดต What's in my bag กัน หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปแบบเปิดกระเป๋าน่าจะหลายปีแล้วเนอะนานมากนะคะ อันนี้คือจริงๆกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูก่อนว่าเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเราพกอะไรออกไปบ้าง เริ่มกันที่ใบเล็กก่อนเลย ใบนี้ทาดา อันนี้เป็นอ่า Art Treasure Box นะคะ Layer Box Size M จริงๆจีเพิ่งได้มาใหม่ก็เลยจะเห่อใช้มากๆช่วงนี้ เป็นสีดูนนะคะ นี่จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมากว่าไซส์ปกติหน่อย จีชอบใช้เพราะว่ามันเป็นสายแบบ shoulder bag นะคะ จริงๆจะมีสาย cross body ด้วย แต่เรารู้สึกว่าพอเป็น shoulder bag แล้วมันใช้สะดวกดี ด้านในก็จะมี สาม ช่องด้วยกัน อันนี้คือเป็นระเบียบอยู่เพราะว่ากำลังจะออกจากบ้านเพิ่งใส่ ช่องแรกในสุดนะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นั่นก็คือลิปสติกนะ ในใบนี้จีจะพก สอง แท่งนะคะ ก็จะมีตัว Etude Dear Darling Tint นะคะ อันนี้เป็น tint ที่ชอบมากสี บี อาร์ สี่ศูนย์สี่ เป็นสีแบบส้มๆอ่ะทุกคน ก็เลยชอบพกติดนะคะ วันไหนที่แบบลืมทาลิปหรือว่าขี้เกียจอยากได้ลุคธรรมชาติก็จะทาแค่ tint เลย ส่วนอีกอันนึงนะคะที่ขาดไม่ได้เลยติดทุกกระเป๋าก็คือ Homeland เบอร์ สิบแปด นะคะ อันนี้สี Bloody จะเป็นสีออกแบบแดงๆเลย ทาบางๆ ก็จะได้แดงอมชมพู แต่ถ้าทาแบบเข้มๆก็ได้แดงแบบแดงจัดเลยอ่ะ อันนี้คือพกในกระเป๋าทุกใบนะทุกคน อย่างบางทีมีงานเข้ามาด่วนหรือว่าต้องไปที่ไหนที่แบบต้องทางการเราไม่ได้แต่งหน้า ก็จะทาปากแดงไปเลยจบรอดแอบให้ดูสีนิดนึงแล้วกันเนาะ อันนี้มันจะออกแบบส้มๆอ่ะทุกคน เวลา blend ไปแล้วมันก็จะเป็นธรรมชาติไปกับผิวนะคะ ส่วน Homeland จะเป็นแดงแบบนี้เลย คือทากันตาย กลัวเลอะเสื้อนะคะ อีกอย่างหนึ่งในช่องนี้ก็คือทิชชู่ทุกคน อันนี้คือทิชชู่เวลาที่จีไปคาเฟ่แล้วก็แบบเขาให้มาก็พกติดกระเป๋าไว้ เพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้เวลาเขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำมูกไหล น้ำมูกมันจะชอบอยู่แบบในโพรงจมูกก็ต้องพกตลอดนะคะ เพราะช่วงนี้แบบฮัดชิวก็แบบเกรงใจคนรอบข้างไปหมด เพราะบางทีภูมิแพ้ขึ้นนะ ไม่ได้เป็นโควิด ขอใช้ก่อนเลยแผ่นหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเลอะเสื้อนะคะนี่ เนี่ยทุกคนดูความติดทนนี้ นี่ <laughs> คือเช็ดไม่ออก เดี๋ยวต้องใช้ Makeup Remover เช็ดชั่วคราวไปก่อนนะคะ ส่วนช่องตรงกลางนะคะ ก็จะมีกระเป๋าตังกับกุญแจรถ แต่ว่ากุญแจรถตอนนี้อยู่ข้างล่างเนอะกระเป๋าตังที่ใช้เป็นของ Celine อันนี้ไม่ได้ปิดเลย <laughs> ปิดก่อนไม่ได้ปิด โอเค กระเป๋าตังอันนี้เป็นของ Celine นะคะ จริงๆเขาเป็นเหมือน card holder อะทุกคนเนี่ย คือไม่มีช่องใส่เหรียญนะคะ สีก็คือเป็นเทาๆ อมฟ้าๆ นิดๆ เนาะ มูเตลูอีกแล้ว สีตามดวง นี่ข้างในก็รู้หมดเลยว่ามีตังค์อยู่ ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะพกการ์ด แต่ว่าจีเพิ่งเริ่มใช้ใบนี้ได้ประมาณแบบอาทิตย์เดียวเลยยังไม่ได้แบบมีการ์ดอะไรเยอะแยะนะคะ พอใช้ขึ้นมาจริงๆก็แอบรู้สึกว่ามันไม่ค่อย practical นิดนึง เพราะว่าแบงก์อะเราต้องพับๆแล้วก็พับเข้าใจไหม คือถ้าเป็นกระเป๋าตังค์ใบเก่าจีถ้าใครดูคลิปก่อนมันจะเป็นแบบอะไรเป็นโฟอะเป็นพับครึ่ง แบงก์เราก็จะกางได้ แต่พอเป็นแบบนี้แบงก์มันต้องพับนะคะ คือถ้าใครชอบพกเงินสดอะอาจจะไม่เหมาะกับใบนี้นะคะ จะไม่ค่อย practical เลยไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบจีที่ไม่ค่อยพกเงินสด เน้นพกบัตรแล้วก็โอนเอาอะอันนี้ตอบโจทย์เพราะว่ามันน่ารักนะคะ ใส่ไปในแบบอ่า classic box ที่เป็น Celine เหมือนกันได้แบบพอดีไม่แน่นเกินไปไม่เล็กเกินไป อืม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  I love สีมาก มาที่ช่องสุดท้ายนะคะ ที่จะพกเป็นนี่ ตึงเป็น brush on เนื้อครีม อันนี้เป็นของ Ever Pink นะคะ สีชื่อว่า Trippy เขาจะเป็นตลับกลมๆแบบนี้นะคะ เราชอบพกมากๆ เพราะว่าน้องบางแบบพกสะดวกบางทีเราใช้กระเป๋าใบเล็กอะเนื้อ product เขาจะเป็นเนื้อครีมครีมลื่นๆ แบบทาทับแป้งได้เลยไม่เป็นคราบนะคะอันนี้เห็นว่าใช้จริงเละมาก แล้วก็มีกระจกให้ในตัวเนี้ยคือตอบโจทย์กับการพกพามาก ก็เลยชอบพกติดกระเป๋าตลอด อีกอย่างหนึ่งที่พกก็คือหวีทุกคน อันนี้จาก Deco Objects นะคะ เพิ่งได้มาสักพักแล้วเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากเนี่ย เป็นหวีสีแบบ ivory นะคะ มีความเป็นงาช้างเห็นไหมเหลือบๆเนี่ย แล้วก็มีซองใส่มาให้ด้วยขอหวีซะหน่อยเลย จีพกเพราะว่ามันเป็นหวีซี่ห่างนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าจีต่อผมเนอะเวลาหวีผ่านอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เจ็บแบบเนี่ยเห็นไหมมันหวีผ่านกิฟที่ต่อผมไปได้เลย ก็เลยจะชอบใช้นะคะ รู้สึกว่ามัน practical ดีกับคนที่ต่อผมด้วย เราชอบ detail ที่เขาแบบมีปลอกซองใส่หวีแบบนี้มาให้นะคะ ในใบเล็กจีก็จะพกประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าวันไหนใช้กระเป๋าใบไหนก็จะโยกย้ายของไปตามแบบกระเป๋าที่ใช้แอบสะพายให้ดู ช่วงนี้ใช้ใบนี้ตลอดเลย เพราะว่ามันเข้ากับสีเสื้อผ้าได้ง่ายนะคะ แบบเนี้ย matching ได้ง่าย ใส่กับอะไรก็เข้าไปหมด จะสีพาสเทลขาวดำหรือว่าแบบสีสันสดใสอันนี้ก็เอาอยู่นะคะ อีกใบหนึ่งที่พกตลอดนะคะหนักหน่อย อันนี้เป็นของ Homeland Studio อันนี้ติดตัวติดรถตลอดเลย จะมีความเยินนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเราทำกาแฟหกไปนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าแบบ canvas นะคะ แล้วก็ปากกระเป๋าจะเป็นแม่เหล็กจีก็เลยชอบพกนะ เพราะว่าเวลาถือบางทีเราปิดแบบนี้แล้วเราก็เดิน มันไม่แบบมันไม่อ้าจนเกินไปอ่ะ เดี๋ยวใครจะหาว่าขายของอันนี้ใช้จริงๆนะ เปิดออกมานะคะ เขาก็จะมีช่องเล็กใส่ของด้วย อันนี้แอบใส่แบบผ้าอนามัยไว้นิดนึงขอโทษ อย่างแรกก็คือ MacBook นะคะ อันนี้ MacBook สิบสาม นิ้วเนาะ จริงๆ สิบห้า นิ้วก็ใส่ได้นะ คือน้องอะมีความจะพังแล้วทุกคน จีก็เลยไม่ได้ใส่เคสนะคะ เพราะว่าพอใส่เคสเรารู้สึกว่าเครื่องมัน overheat ไว ก็เลยพกแบบง่ายๆแบบนี้เลย ก็เลยเยินเลยนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือกระติกน้ำ อันนี้เป็นของของของเฟลโลรู้สึกว่าจะตำมาจากร้านรูทสาทรนะคะ ชอบมากมันเป็นกระติกน้ำแบบกลมๆแบบนี้ทุกคน แล้วก็เป็นวัสดุแบบดีเลยข้างในเหมือนเขาเป็นเซรามิกด้วย เวลาเราพกขึ้นรถหรือว่าพกใส่กระเป๋าปิดฝาไปมันก็ไม่หกนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เราเป็นคนติดกระติกน้ำนะทุกคนต่อให้อยู่บ้านก็ติดนะคะ จะแบบใช้เป็นกระติกแบบนี้ตลอด มัน practical จริงๆเราชอบใช้จะมีเฟลโลอันนี้นะคะ แล้วก็มีคินโตะเหมือนกัน คินโตะก็ชอบแต่ว่าอันนี้จีซื้อเป็นไซส์เล็กมา มันก็จะพกพาได้แบบสะดวกเวลาใส่ไปในกระเป๋าเนาะ น่ารักมากนี่นะคะ ต่อที่ item จุกจิกบ้างนะคะอันนี้จะเยอะนิดนึงนะ ดูของจุกจิกเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่อย่างที่บอกว่าเป็นภูมิแพ้จีก็ต้องพกติดตัวตลอดนะคะ มีพอนสแตนนะคะ เพราะว่าเพิ่งเป็นประจำเดือนไปเนาะก็ต้องพกไว้ เพราะว่าเราเป็นคนที่เมนมาแล้วจะปวดท้องหนักมาก ต้องอัดพอนสแตนไม่งั้นแบบออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ แล้วก็มีเยลลี่นะคะ อันนี้คือติดมากซื้อแบบยกแพ็คมาเลยจากกูเม่อร่อยมาก ไปญี่ปุ่นไม่ได้ก็ต้องตำในไทยไปก่อนนะคะ ก็มีอันนี้เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ ที่ทางร้านมาการินส่งมาให้น่ารักมาก เราก็ชอบพ่นๆไปแบบนี้ อันนี้เป็น body lotion นะคะของคาแลง ใกล้หมดแล้วนี่เบาหวิวแล้วทุกคน บางทีเราตื่นสายขี้เกียจไม่ได้ทาครีมที่ตัวใช่ไหมก็จะพกแบบนี้นะคะแล้วก็แบบทาเอาระหว่างวันพูดแล้วก็ทาเลยแห้งมาก จะมีโบแบบกันตายนะคะ อันนี้เป็นโบผูกผมนี่เผื่อวันไหนแบบ bad hair days นะคะ ก็หยิบโบเนี่ยผูกเข้าไปเลย จบสวย คิดเอาเองว่าสวย แล้วก็แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นสเปรย์พ่นจมูกนะคะ เวลาที่ภูมิแพ้ขึ้นน่ะ อย่างที่บอกว่าเวลาออกไปข้างนอกบางทีภูมิแพ้ขึ้นแล้วเราฮัดชิ่วเราจามหรือว่าตาบวมน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย บางทีเกรงใจคนรอบข้างนะคะ เขาจะมองว่าเราป่วย จีก็เลยต้องพก เอาจริงตั้งแต่มีโควิดอะจีพ่นแบบบ่อยมากๆนะ จริงมันไม่ควรพ่นบ่อย แต่ว่าเราก็เออพ่นไปเพราะว่าเกรงใจคนอื่นนะคะ มีแว่นกันแดดนะคะอันนี้กันตายเหมือนกันเวลาโทรมๆก็ใส่แว่นเข้าไปคาดหัวสักนิดอะไรอย่างงี้ มีกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ อันนี้เป็นของ Lily Co Studio จริงๆมันมาพร้อมกับกระโปรงทุกคน แต่ว่าเราชอบถุงผ้าเขานะคะ มันลื่นดีด้วยความที่มันเป็นผ้าซาตินอะก็เลยเอามาใส่แบบเครื่องสำอาง แอบดูแม้ว่าในเครื่องสำอางมีอะไรบ้างที่พก อันนี้เป็น Double Wear Stay in Place Matte Powder ของ Estee เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ปกปิดนะคะ แล้วก็เน้นแบบเป็นเนื้อ matte อะเออบางทีหน้ามันระหว่างวันก็แปะทับไปได้เลย มีอันนี้เป็นอายไลเนอร์ของ Ipsa นะคะ ฝั่งหนึ่งเขาจะเป็น brush อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเหมือน pencil อะอันนี้ติดทนมากๆจีชอบมาก มาสคาร่าอันนี้ของ Lily by Red เนอะอันนี้ก็ไม่ตกลงมาข้างล่างเลยไม่เลอะเลย อันนี้ตลกมากทุกคนเพราะว่าจีไม่ได้ออกจากบ้านเลยใช่ไหมก็เลยฝากพี่พีไปซื้อให้ที่ EVEANDBOY แล้วนางเลือกแบบเข้าใจแล้วว่าการฝากผู้ชายไปซื้อเครื่องสำอางเป็นอะไรที่แบบสงสารนางมากอะคือนางเลือกนานมากนางไม่รู้จักว่าอันไหนคือมาสคาร่านะคะ สุดท้ายก็เลยให้นางหยิบหยิบมาก่อนแต่ว่าก็หยิบมาถูกนะ อันนี้เป็นสีศูนย์หนึ่งนะคะ สีดำที่ดัดขนตานี้ของ Anna Sui นะคะ มีกระจกอันนี้ของ Jill Stuart มามาพี่พีซื้อให้ที่ญี่ปุ่นนะคะ จีพกตลอดน่ารักมาก แล้วก็ใช้งานสะดวกมันตั้งได้ด้วย อันนี้เป็นลิปกลอสนะคะของ Ever Pink จีชอบมากคือไซส์เขาพกสะดวกแล้วก็เอาไว้ทา top บางทีเราออกไปข้างนอกอะทาปาก matte ไปเพราะว่าใส่หน้ากากใช่ไหมพออยากจะถ่ายงานสวยๆนะคะ ก็เอาอันนี้ทาทับไปได้เลยทาทับลิป matte ไปได้เลยสวยมาก Blush on ของ NARS นะคะสี Exhibit A เป็นสีกันตายของเรานี่ มันจะออกแบบแดงๆแบบนี้ที่ปัดอยู่ตอนนี้นะคะ ที่ปัดคิ้วอันนี้ของ Glossier เละนิดนึง Boy Brown นะคะ เป็นสีใส เพราะว่าออกไปข้างนอกเราจะเติมสีสีเดี๋ยวมันเลอะก็เลยใช้สีใสเติมเอา ตัวสุดท้ายคือ cushion นะคะ อันนี้ของ Laneige เพิ่งได้มาเป็นเนื้อ matte ชอบมากปกปิดมากนี่ที่ทาอยู่นะ เครื่องสำอางที่พกก็จะประมาณนี้นะคะ มีพกกล้องฟิล์มด้วยอันนี้กล้องฟิล์มที่ใช้ประจำ ช่องใหญ่ก็จะพกประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็นช่องเล็กนะคะ ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะคะกับ เอส เอส ดี เนอะอันนี้ไว้ตัดคลิปตัดงานต่างๆนะคะ มีลิปมันด้วย อันนี้เป็นของ Estee นะคะ ชอบมาก พกหลายกระเป๋ามาก มีน้ำหอมขวดจิ๋วอันนี้เป็นของ Jo Malone นะคะ กลิ่น English Pear แน่นอน พกไว้ พกสะดวก แล้วก็ปิดท้ายนะคะ มีผ้าอนามัยหนึ่งอัน อันนี้ปิดไปแล้วกันเนาะ ช่วงนี้ถ้าใครตาม ไอ จี จีจะเห็นนะคะว่าจีมีพกอีกอย่างหนึ่งด้วยที่พกตลอดเลย นั่นก็คือทาดา น้องมีชื่อแล้วนะ ชื่อว่าจูดี้นะคะ จีให้ทุกคนใน ไอ จี ช่วยกันตั้งชื่อ ชื่อที่เข้าตาก็คือจูดี้นี่ อันนี้คือพกตลอดเลย เพราะจีเป็นคนชอบอะไรที่แบบนุ่มๆ นิ่มๆนะคะ ก็จะเอาไว้กอด บางทีนั่งตัดงานก็จะกอดอย่างนี้ไปด้วย ถ้าใครอยากดูจีเปิดกลุ่มไอเทมหมีก็คอมเมนต์บอกไว้นะ มีไอเทมหมีแบบเยอะมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็พาน้องออกไปข้างนอกด้วยเหมือนกัน ในกระเป๋าใบใหญ่ที่พกก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีคนถามแน่นอนเพราะว่าใน ไอ จี ถามกันเยอะมาก ที่ห้อยกระเป๋าอันนี้ที่เป็นวงกลมๆนะคะ ของอ่าน่าจะลูเน่ถ้าจีออกเสียงไม่ผิดเดี๋ยวจะขึ้นแท็กไว้ให้เนอะแล้วก็น้องหมีที่เป็นเพชรอันนี้คนถามเยอะมาก จีได้มาจากตึกของเล่นที่อ่าเขาเรียกอะไรอะเมกะพลาซ่าใช่ไหมจีไปรอพี่พีเลือกของเล่นนะคะ ก็เลยได้อันนี้มาในราคาแบบแปดสิบบาท ไม่คิดว่าน่าจะมีขายที่อื่นแล้วอะใครชอบก็ลองไปเดินดูเมกะพลาซ่านะคะ อาจจะแบบเจอตัวอื่นที่ถูกใจเออกระเป๋าสะพายให้ดู What's in my bag จีก็จะประมาณนี้นะคะ น่าจะเหมือนกับสาวๆทั่วไปไหมมีลิปสติกกระเป๋าตังค์เครื่องสำอางของจุกจิกต่างๆ จะมีแปลกแตกแยกมาก็จะมีน้องคนนี้ที่แปลกมานิดนึงนะคะ ยังไงถ้าใครอยากดูคลิปแบบไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกจีไว้ได้นะ วันนี้ขอตัวหนีไปทำงานก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย